ไปได้
ปลุกมามีแต่เช้าเลยนะครับวันนี้นะครับ พี่กราฟิก 6:30วันเช้าวันอาทิตย์ของมามีเพื่อไปปั่นจักรยาน
อากาศดีมากๆเลย สูดอากาศบริสุทธิ์ได้เต็มปอด มามีคือแบบ feel good มากค่ะ
ส่วนน้องดีไซน์ก็ยังไม่ตื่นนะคะ นั่งรถเข็นอ๋อ ไปต่อดีไปทางไหนต่อ
เดี๋ยวนี้พี่กราฟิกเขาปั่นจักรยานเก่งขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ จากที่เมื่อก่อนแบบว่ายังกระยอกกระแยกกระยอกกระแยก ค่อยๆ professional ขึ้น
เปลี่ยนเกียร์ ดู เดี๋ยวเขาเปลี่ยนเกียร์ขี่ใหญ่เลย เอาไว้ดอกไม้ร่วงเต็มเลยดีไซน์ ดูสิ เดี๋ยวมีเก็บดอกไม้ให้ดีไซน์ดีกว่า ดอกไม้สำหรับคนสวย
แม่เพื่อนอาจจะมาก็ได้
ผึ้งเขายังไม่มาหรอก นี่เก็บดอกไม้ให้ดีไซน์สิ
แม่ ก็ไม่จำได้แต่คือก็จำได้ภาพหลัง เลย แม่เอาดอกไม้นี้ถ่ายลงเฟซ
มามีเก็บดอกไม้ให้ดีไซน์ ให้พี่กราฟิก
แม่เนี่ยเห็นไหมก็คือ
ฮะ
แม่ปรับเกียร์หนึ่งหมดเลย มันเลยเหมือนล้อฟรี
อ๋อลูกปรับเกียร์หนึ่ง ใช่เมื่อกี้มามีเห็นลูกเหมือนล้อฟรีเลยแสดงว่าเกียร์หนึ่งคือเกียร์เบาใช่ไหมแล้วเกียร์เจ็ดคือเกียร์หนักใช่ป่ะ
คือแม่เนี่ย พ่อแม่ดูมันต้องปั่นแรงๆ
อ่ะ
เนี่ยมันต้อง
เออใช่อันนี้คือเกียร์หนึ่งใช่ป่ะ ป๊าด โอ้โหโอ้โหโอ้โหระหว่างนี้ปรับเกียร์รัวเลย อันนี้คือเกียร์อะไรครับ เหนื่อยๆอย่างนี้น่าจะเกียร์เจ็ดป่ะ
เกียร์หนึ่ง
โอเค
ตอนนี้
นี่
ไปมด
ดอกไม้ก็ต้องคู่กับคนสวยนะคะ ไป เราขี่ไปทางนู้นต่อไปครับพี่กราฟิก
มด
มดตัวเล็กๆมดตัวเล็กๆหนู
มาไม่ยินเสียงมด ถ้าฟ้ารีเวิลด์นี่ใจไม่รู้จักหมดถ้าจะเป็นเวิลด์มีหมด ขับทำอะไร
รอมามีด้วย พี่กราฟิกไปแล้ว ไปต่อกันเลยค่ะอ๋อพี่กราฟิกไปเล่นตรงนู้นละ ไปนู่นละ เอ้าพี่ไซ ใครทำไอรอนแมนหล่น ไอรอนแมนใครมาหล่นอยู่ตรงนี้คะ ใครทำไอรอนแมนหล่นไว้เดี๋ยวเจ้าข เขาก็มาเก็บ โอ้ย พี่กราฟิกไปนู่นละ ปื๊ด <laughs> เป็นไง ขี่บนสนามหญ้าเป็นยังไงบ้าง ขี่บนสนามหญ้ากับขี่บนถนนอันไหนง่ายกว่ากันครับ
บนถนน
บนถนนใช่ไหม เพราะยางล้อต้องขี่บนถนน แต่ขี่ในสนามหญ้าก็สนุกไปอีกแบบนึงนะ มันก็จะหนืดๆหน่อย เราก็จะต้องใช้แรงเยอะหัวใจเริ่มเต้นแรงใช่ไหม เพราะว่าเราออกกำลังกายแต่เช้าไง พอลุกจากที่นอนปุ๊บเราก็ออกกำลังกายเลยอะ ไปไหนต่อครับ ไปต่อกัน ยกล้อให้มามี่ดูหน่อย ยกล้อหน่อย
ทำไมอ่ะยังไม่เป็นอ่ะ
<laughs>
มันไม่ได้อะไรอ่ะ
ขี่แบบแรงๆนี่ลูกไปแรงๆเลย เออ แบบจักรยานวิบาก
เอ้าทำไม
ขี่แบบจักรยานวิบาก ตึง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  เหมือนที่เราไปแบบขี่ ATV อ่ะ ขับลุยเลยอ่ะ
เอ๊ะเราออก
อ่ะ พี่กราฟิกมาไม่รอเราเลยอ่ะ ถึงบ้านเราแล้ว ไป ดูซิกิจกรรมต่อไปของพี่กราฟิกเขาคืออะไร โอ๊ยหลับไหมเนี่ยคนนี้ คนนี้หลับหรือเปล่า ดูซิ เบบีคนนี้หลับไหม